คือมันไม่ยังไม่ได้สั่งให้พวกมึง
นั่นแหละ กูก็ไม่รู้ว่าสั่งได้
ก็คือ มันบอกรับปาก แต่มันยังไม่ละแต่ยังไม่สั่ง แล้วมันมาสั่งวันหลัง
อืม
เลยมาช้าเลยก็ตีเบี่ยงไปทางอื่น
อืม
แค่นั้นแหละไม่อะไรมาก
ทำได้
กูไม่ซีเรียสนี่ไม่ใช่ เงินเป็นเงินที่มันเป็นหนี้กูนี่ แต่ไอโอรับเงินไปแล้ว ใช่ไหมโอ
ใช่
กูให้เงินมันไปแล้ว
ไม่บอกเดี๋ยวสั่งให้โอ้ เฮ้ยโอ้เรียบร้อยแล้วว่ะ
รับปากอ่ะทำไม เรียบร้อยเลย
ไปแล้ว ไอ้ตัวเออตัวดื้อเออไม่เป็นไรตัวนี้ก็ได้
มาเล่นชิวๆนั่งคุย
อืม
ชิวไป
เฮียกูชอบท่าเปิดตัวแจ็คเดอะริปเปอร์จริงๆว่ะ สัตว์โคตรเท่อะ
แต่แม่งเสียดายอนิเมะมันทำไม่ถึง
ใช่ทำไม่ถึง
ทำก็ซีซั่นสอง
อ่ะ อืม
มันมีสอง
อ้าวโดน โดนโอนว่ะโอ้
โดน
แบ็คโอแบ็คมูนแบ็คเดนแบ็ค
อื้อหือ อ้าวเฮียลงตามกูอีก
ทำไมอะ
หืม
ไอโอเราเราน่าจะมีคนดัก stream เนาะน่าจะดี แต่แต่ไม่ ไอโออ๋อเงาเหรอ
ฮะร่างปอบ
หมัดแล้วเพื่อน มันไม่ใช่ร่างปลอมร่างจริงนี่หว่า
ไม่ไม่อันที่มันยืนโง่ๆเมื่อกี้ร่างปลอม
อ๋อ เกาะ
เกาะมันแตกอันนั้นอะ
ชุบชุบชุบ เพื่อนไม่คิดจะชุบเลยเหรอเนี่ยไอ้นั่นอ่ะ น่าจะเป็นคนที่เหี้ยมมาก เหมือนไอโอเลย
ไม่ใช่
ใช่
อุ้ยเฮีย
อ่ะ
โอ้ตรงนู้น
โอ้ตรงนู้นมึงก็ถอยเข้าไปข้างหลังโกดังก่อนสิ
ไม่ได้มันมีศัตรูอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้วย
อ๋อ โกดังก็เข้าไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ปึ๊บ มันหลบตรงนี้เนี่ย เชี่ยสิบครั้ง ชิปไม่หายแต่ชิปค้าง
อ่ะไอ้นั่นจะล่มอีกแล้ว มันยิงจากข้างบน
ปืนนี้มันยิงยากยาก ไม่มีสโคป อือหือก็ล้ม
ล้มอีกแล้ว
Only you and me left. Another squad's attacking. Focus. Going to phase. The ring's closing in one.
เอ๊ะอันติมันเป็นอะไรนะโอ
เปิดวาร์ป
เล่นเกมอะไรกันอยู่อ่ะ
อ้าว
เอเปก
Enemy down.
อืม
Going to check out right here.
มาเล่นแค่ เฉย ตอนแรกว่าจะชวนดู Overlord เนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันใช่แนวพวกมึงปะ
ไม่มดดูหมดแหละ
โอ้ยเฮ้ย
เป็นหนังหรือเป็นอนิเมะ
อนิเมะ
อืม
อนิเมะ Overlord
อนิเมะกูบางทีกูก็ดูไม่ค่อย get หรอก แต่กูจะดูหนังนะดูบางทีก็ ส่วนใหญ่ดูหนังแล้วกูจะ get
สุ่มดิเพื่อน
ยกเว้นหนังที่มัน art จริงๆอ่ะ
สุ่มอะไร
สุ่มกาชา
สุ่มเนี่ยเหรอ
เออ
เฮ้อ สีม่วงมาหน่อย โอ้โหแม่งเอ้ยขาล้วนเลย
ก็สีฟ้าสองอันเป็นม่วง
เฮ้ยชุดนี้สวยว่ะ
ก็ใส่ไป
ไอ้นี่นี่ไม่ใช่คนใช่ไหมเนี่ย
โขน รถจบตานี้ไปนั่งดูกัน ตอนแรกว่าจะเล่นเกม Resident Evil แหละแต่มันสองทุ่มละ
กินไม่ได้ใช่ไหม
เป็นไรกลัวร้อน
มันยาวๆไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์อะ ยาวเลย
อืม กูค้างสัตว์ด้วยเฉยเพราะกูกำลังดูของตัวเองอยู่ดูหนัง
อืม
Introducing your champion. Better find me before I find you.
Dropping in. Going to check it out over there.
แต่ว่าหนังพวกเวลาดูหนังนี่ทำไมเอฟเฟกต์มันจะดังกว่าคำพากย์วะ
ก็ เขาถ้าพักเอ้ย ภาคทับไง มันก็เลย
อ๋อมันเลยเสียงจะอันนี้กว่า
ใช่ปัญหามัน
เสียง sound มันจะดังกว่า
มันเป็นปัญหาที่นักพากย์ทุกคนเจอ
This is life เออโอ้มึงเห็นอันนี้ป่ะ
อืม
ไอตัวที่ตีกับไอไออาจารย์โกโจอะไอตัวไฟอะ
อือฮึ
ตีกับอะไรนะตีกับไอตัวอะไรนะตีกับ มันชื่ออะไรวะ อ๋อมันชื่ออะไรนะจำชื่อมันไม่ได้ มันชื่ออีปุยปีอีเบอร์มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ อ่าจำมันก่อนจำก่อนจำก่อนจำก่อน
อือหือ
อุ้ยโดนซ้ำอีกทีไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มันจำ
ล้ม เข้าสู่ภาวะล้มมันจะโดดยังไงวะล้มอยู่
มันจำ อะไรมันมันมันชื่ออะไรนะ เอออะไรนะโอเมน มันชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ ซูคุนะเออมันตีคูซูคุนะบ้านเมืองทำลาบได้ไหม ยาสุกูก็ไม่ยั้งแหละ ซูคุนะสิบห้านิ้ว เจอกับไอ้นี่ไง
สู้กันตอนไหนอะ
อุ้ยหลังๆเลยแหละ ตอนอาจารย์โดนผนึกอ่ะ
อ๋อก็น่าจะเป็นเหตุการณ์นั่นแหละมั้งทำให้อาจารย์โดนผนึก
ใช่ แม่งคือซูคุนะขั้นแรกไอยูจิมันแพ้อะไรนี่แหละไอตัวไหนแล้วซูคุนะออกมาเว้ยมันเรียกซูคุนะเลยไงนี่แหละ
ทำไมตีกับอาจารย์เนี่ย
แล้วซูคุนะก็ อะไรนะ
ทำไมตีกับอาจารย์
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ตีกับอาจารย์ คือไงว่า
บอกอาจารย์โกโจตีกับสุคุนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอไอมันชื่อยูจิอ่ะมันมันตีกับไอไอไม่ใช่อาจารย์โกโจไอตัวที่สู้กับอาจารย์โกโจไอแรกๆอ่ะเห็นปะไอตัวหัวไฟอ่ะ
อืม
เออนั่นแหละ สู้กันเว้ย ไอไอแล้วแล้วคันไอ้นั้นแม่งมาสู้กับไอสุคุนะไม่ไหวอ่ะโดนสุคุนะเล่นยับเลย
ตอนแรกอาจารย์โกโจให้สู้อยู่ไงตอนไอ้ของภูเขาภูเขาไฟใช่ไหม
อ่าฮะ แต่ว่ามันเปิดไอเขตแดนหรือเปล่าอาจารย์เลยไม่ให้สู้
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ไอตัวไอตัวไฟเปิดเขตแดน
ไม่มึงสั่งของใน Shopee ป่ะมึงอ่ะ
ก็สั่งเลยทำไม
แต่ไม่ไม่ถามดูถ้ามี ถ้าจะฝากซื้อของจะ ถามดูบางทีก็จะฝากซื้อของ
ซื้ออะไรฝากเลย
ไม่ยังยังไม่มีเงินเถอะดูดูดูอยู่
เพราะช่วงนี้มีคนรับมีคนรับของให้ เกือบตายไม่แล้วเพื่อน
กูตาย เงา
เออโทษทีฝากมาไว้ใน
หมาจริงๆเลยไอ้เหี้ย อือหือ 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 เตะปากไอ้ไม้สักที
อืม
มาดิ ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งเลย
สมพรปากจริงๆเลย
<laughs> สิ่งนั้นวิสเนรูนาว
อีกสี่ชั่วโมง